วันนี้น้ำใสมีคลอรีนเม็ดฟู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาแนะนำค่ะ ใช้กำจัดเชื้อโรคในน้ำ ลดกลิ่นคาว กำจัดตะไคร่ในน้ำ ขนาด หนึ่ง เม็ดจะมีขนาด สอง กรัม หนึ่ง กระปุกมี ห้าสิบ เม็ดนะคะ เม็ดเล็กขนาดเท่าเหรียญบาทเลยค่ะ แถมยังใช้งานง่ายมาก ถังร้อยลิตรจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ บ้านไหนมีถังแบบนี้สามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ และมาดูวิธีการใช้งานที่ง่ายมากของทุ่นกับคลอรีนเม็ดกันค่ะ เพียงแค่เตรียมน้ำหนึ่งร้อยลิตรไว้ในถังน้ำ แล้วเปิดฝาทุ่นคลอรีนออกนะคะ ในแกนกลางของทุ่นจะมีช่องสำหรับไว้บรรจุคลอรีน หลังจากนั้นเปิดกระปุกคลอรีน เตรียมนำเม็ดคลอรีนหนึ่งเม็ด ลงไปใส่ในทุ่น หนึ่งเม็ดยี่สิบกรัมจะใช้กับน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะคะ เอาใส่ลงในทุ่นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาทุ่น แล้วปรับช่องปล่อยสารคลอรีนที่หกระดับได้เลยค่ะ นำปล่อยลงในถังน้ำที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นพักน้ำไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วสามารถใช้น้ำในถังนี้ได้ปกติเลยค่ะ บ้านไหนที่มีปัญหาน้ำสกปรกมีเชื้อโรคและแบคทีเรีย แนะนำเซตนี้เลยค่ะ เอาอยู่แน่นอนค่ะ